สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด Rich ขีด Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคืนวันนี้ไฮไลท์ยังเป็นฟุตบอลยุโรปนะครับในถ้วยเล็กยูฟ่ายูโรปาลีกก็เป็นนัดที่ห้าของแต่ละกลุ่มนะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้เหมือนเดิมครับไปที่เวลาตีสามกันก่อนนะครับในกลุ่ม B ครับปืนใหญ่อาร์เซนอลจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับราปิดเวียนนาจากออสเตรียครับอาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงนะครับชนะมาสี่นัดรวดมีสิบสองคะแนนเต็มเกมล่าสุดก็บุกถล่มโมมาสามต่อศูนย์นะครับคาดว่าอาร์เตต้าน่าจะส่งผู้เล่นที่ลงเล่นในถ้วยใบนี้อยู่แล้วนะครับทั้งนิโคลัสเปเป้ริสเนลเซนเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเทียครับอเล็กซานเดร์ลากาซัตลงล่าตาข่ายฝั่งของราปิดเวียนนาอยู่อันดับสามมีหกแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มดันดอกมา สามหนึ่ง นะครับมีทอตเซนชิกทาเซซิสฟูอันตัสนะครับข้างหน้าเป็นเออร์คานคาร่าครับเกมแรกที่เจอกันอาร์เซนอลบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนอาร์เซนอลเข้ารอบไปแล้วนะครับแถมการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มดังนั้นนี่อาร์เตต้าน่าจะไม่ได้เน้นมากนะครับแล้วอย่าลืมว่าในเกมลีกเพิ่งแพ้คาบ้านให้วูฟมา หนึ่งสอง ด้วยดังนั้นอาจจะต้องหันไปโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับในขณะที่ราปิดเวียนนายังมีลุ้นเข้ารอบครับเกมแบบนี้ก่อนเกมอาร์เซนอลถูกยกให้เหนือกว่าชนิดที่ต้องยิงสองเม็ดเยอะเกินไปครับผมมองว่าเกมแบบนี้อาร์เซนอลน่าจะเล่นไปเรื่อยครับวัดใจราปิดเวียนนาครับต่อให้แพ้แพ้ไม่เกินหนึ่งลูกครับเชียร์ราปิดเวียนนาครับ คู่ต่อมาอีกหนึ่งทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือเที่ยงคืนห้าสิบห้าในกลุ่ม J ครับ แอล เอ เอส เค ลินจากออสเตรียครับจะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษลินส์เนี่ยอยู่อันดับสามมีหกแต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับรอยัลอันทเวิร์ปมา ศูนย์สอง นะครับสามแนวรุกมีอันเดรสกูเนอร์ฮูเซอินบาลิสแล้วก็โยฮันเนสเอนเกสไตครับฝั่งของสเปอร์เนี่ยมีเก้าคะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มลูโดโกเรตมา สี่ศูนย์ นะครับสภาพทีมไม่มีโทเบียเดอร์วารัลกับอริกลาเมล่าเหมือนเดิมแล้วก็คาดว่ามูรินโญ่ก็จะส่งผู้เล่นที่ใช้ในยูโรปาลีกนะครับทั้งแฮร์รี่วิงการเรตเบลเดเล่อัลลี่ลูคัสมูราคาร์ลอสวินิซิอุสลงล่าตาข่ายเกมแรกที่เจอกันสเปอร์เปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมเนี่ยยังมีลุ้นเข้ารอบทั้งสองทีมนะครับสเปอร์นี่เกมล่าสุดในลีกบุกไปเสมอเชลซีมา ศูนย์ศูนย์ นะครับนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ในตอนนี้ด้วยครับแถมคืนวันนี้สเปอร์จริงๆขอแค่ผลเสมอนะครับก็จะการันตีการเข้ารอบแต่ถ้าชนะจะเป็นแชมป์กลุ่มทันทีนะครับดูแล้วลินส์เนี่ยไม่มีทางเลือกครับต้องชนะดังนั้นเนี่ยมาเปิดเกมใส่นะครับเจอกับสเปอร์แม้ว่าจะส่งสำรองลงเล่นแต่ว่าก็อยากจะเล่นอยากจะโชว์ฟอร์มเหมือนกันนะครับดูแล้วเผลอๆเข้าทางสเปอร์ครับผมมองว่าหนึ่งประตูมีได้ครับให้เชียร์สเปอร์นะครับ ปิดท้ายที่หนึ่งคู่ในกลุ่ม F เวลาตีสามครับอาแซดฮักมาจากฮอลแลนด์เปิดบ้านเจอนาโปลีจากอิตาลีอักมามีเจ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโซเซดัดมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับสามผู้เล่นแกนหลักมีดานี่เดวิดเจสเปอร์คาร์ลสันนะครับอัลเบิร์ตกุดมุนสันเหมือนเดิมฝั่งของนาโปลีเนี่ยนำเป็นจ่าฝูงมีเก้าคะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะริเยกามา สองศูนย์ นะครับยังไม่มีวิกเตอร์โอชิมเฮนที่ยังเจ็บคาดว่ากัตตูโซ ก็จะส่งผู้เล่นที่ใช้ในถ้วยนี้ครับ พวกเตียบูเอบากาโยโกเดียโกเดมเมเอลิฟเอลมาสนะครับ อันเดียเพตันยาลงล่าตาข่าย อย่าลืมว่าเกมแรกที่เจอกันนี่เป็นอักมาที่บุกชนะ หนึ่งศูนย์ แบบเซอร์ไพรส์มานะครับ ประตูชัยจากดานี่เดวิดครับ แน่นอนก่อนเกมเขายกให้นาโปลียังบุกมาเหนือกว่านะครับ คือผมมองว่าซัดอักมาจริงๆฤดูกาลนี้ในลีกก็ผลงานดีนะครับ ยังไม่แพ้ใครครับ แถมชนะมา สี่ เกมติด ในขณะที่นาโปลีเองจะว่าไปคืนวันนี้ที่จริงแล้วถ้าชนะจะเข้ารอบเลยนะครับ แต่ถ้าเสมอก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ เกมแบบนี้ผมว่าวัดใจเจ้าถิ่นอาเซตอักมาดีกว่าครับ น่าจะดึงผลเสมอได้ครับ สรุป สาม ทีมครับ วันนี้ชอบทีมอย่างราปิดเวียนนาท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ และอาเซตอักมาครับ เหมือนเดิมครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา แอด ลิชขีดลิชนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ